ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มันอยู่ในช่อง ทูมีrangers กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มแพ็ค 89 กันนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มแพ็ค 89 กันนะครับ ก็ถ้าผมมีอะไรจะถามทุกคนนิดนึงนะครับ ถ้าผมเริ่มปั้นตั้งแต่ ID นี้ไปทุกคนจะดูผมไหมครับ คือปั้น ID นี้แบบยาวๆเลยครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยครับ แต่อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่าจะให้ผมปั้น ID นี้ยาวๆไหม โอเคครับ เติมแป๊บครับ เติมแป๊บเดียว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เติมเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปทำภารกิจเลยครับ ใช้1คนนกนะครับ ก็คนนกก็น่าจะไป ลง stage หลักแล้วกันละครับ ก็ ID นี้ก็แบบ เอาไงดีครับ stage หลักก็ยังเคลียร์ไม่ครบนะครับ คือปั้น ID นี้ยาวๆก็ เหมือนเริ่มต้นใหม่ครับ แต่ตัวก็พอใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวภารกิจแรกใช้คนนก1คนนกนะครับ ไปครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไป เดี๋ยวค่อยรับ ภารกิจประจำวันเคลียร์ stage หลัก3รอบ ผสม ranger 3รอบนะครับ ผสม ranger 3รอบ เอาตัวอะไรดีนะ เอาเบลก่อนแล้วกัน1รอบครับ มีแผนว่า ตัวแรกที่ผมจะปั้น max ID นี้ก็น่าจะเป็น นี่เลยนะครับริวนะครับ ผสม ranger ก็ผสม ไป ผสมก่อน เมื่อกี้ผสมเป็น1แล้วก็อันนี้ผสมครั้งที่2ครับ ผสมครั้งที่3ครับ ผสม3ครั้งแล้วนะครับ ต่อไป อัปเกรดอุปกรณ์บวก5ครับ อัปเกรดอุปกรณ์บวก5ก็ ดูก่อน เอา1ดาวมาครับ ให้มันบวก5เวล3บวก4ปึ๊บบวก5แล้วครับไปครับ โอเคครับบวก5แล้วต่อไปก็เคลียร์ stage หลัก3รอบนะครับ เมื่อกี้เราเคลียร์ไป1รอบแล้ว ไปครับเคลียร์ด่านที่2แล้วกันครับ ไปครับ โอเคนะครับไปครับ ส่วนแพ็กกบที่เติมในแพ็ค89ผมอยากได้กบแดงมากครับเพราะว่าจะมาปั้นริวเป็นอันตาครับเอ้ยไม่ใช่ปั้นเบลเป็นอันตาครับ ได้กบอะไรก็ดีเหมือนกันครับ ได้กบฟ้าก็จะได้ปั้นริว แม็กเร็วๆครับแม็ก240ไอดีนี้ก็ไม่ค่อยมีเกียร์นะครับ ไปครับครบ3รอบละ ไปครับถึงเวลาที่รอคอยครับไปเปิดแพ็คกันครับ ปึ๊บ อย่างแรกรับอันนี้ก่อนเลย ปึ๊บก็จะได้ EXP คูณ2 3วันเลยนะครับ อัพเวลชิวๆครับก็จะได้รับเพชรมาอีก15เปิดกล่องเลี้ยวนานะครับ กบแดง ตัวครับ เดี๋ยวเราไป ยัดให้ เบลกันนะครับ โอเคครับจะได้ปั้นเบลขึ้นนันตา ไปครับ ต่อไปเกียร์ครับ6ดาวก็ ช่องไหนมาก็ได้ครับปั้ง คาถา พอใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะลุ้นนะครับแพ็ค89นี่ เปิดแล้วครับไปครับค่อยๆเลื่อนดูครับ ตัวอะไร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  ตัวอะไรตัวอะไร อีอะไร บอทเคโอ้โห บอทเคมานะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ นะครับบอทเค ไปรับเพชรก่อน เพชรนี่อาจจะเก็บไปเปิดโคลาโบหรือเปิดเกียร์อะไรดี คิดก่อนนะครับ ชาพิกอัพ กับเกียร์ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเลื่อนเวลไว้ถึง300รูบี้แป๊บนะครับแป๊บเดียวครับไป โอเคนะครับตอนนี้ก็มี300รูบี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราขึ้นป้ายม่วงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้กบเรียวนาดมาอีก8เฮ้ย8ดาว1ตัวนะครับเป็นกบธรรมดากบแดง ก็ ผมว่า ตอนโคลาโบมาผมน่าจะได้เปิดแค่600รูบี้นะครับ ว่าจะเปิดกาชาธาตุมืดครับ ขอไม่เกลือครับนี่คือสูตรครับให้กดไปที่ซีรีส์รถเข็นสัตว์ป่าแล้วก็ยกเลิก23ครั้งครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23กดที่รถเข็นสัตว์ป่าหนึ่งทีครับ กดสตอรี่ปึ๊บหมุนปัง มาครับ ตัวแรก นี่ครับเรากดเปิดปากแล้วกด ปุ๊บก็เลย โอ้โหเข้ม โอ้โหบ๊อบ โอ้โหแม่มด ฮันนี่นักสะสม พิโก้โอ้ เข้มปี ไม่น่าเปิดเลยครับไปเปิดกบมา ได้2รอบเปิดเลยครับปั้ง โอ้โหกบแดง7ดาว โอ้โหกบมา ก็วันนี้ก็เป็นวันที่เกลือสุดยอดมากนะครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ